ของที่เราใช้ในวันนี้มีหมานักนะครับผมมีแค่ข้าวนึ่งนะครับผมมีงาขี้ม่อนนะครับอันนี้ยังไม่ได้คั่วนะครับเพื่อนอันนี้เป็นงาแบบเรียวๆเลยนะครับผมเพิ่งได้มาจากเกษตรกรผู้ปลูกงานะครับและเกาะนี่เลยนะครับผมเกลือป่นนะครับผมวันนี้เราจะใส่กันแค่สามอย่างนี้เข้าตัวกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะทำข้าวหนุกงาเราก็จะต้องคั่วงาก่อนนะครับผมอ้าวได้เวลาคั่วงาแล้วจ้านะครับอ้าว จุดกระทะนะครับโอ้ยวันนี้กระทะวันนี้เตาแก๊สให้ความร่วมมือดีนะครับเอาแล้วนะฮะไอ้โจ๊กก็จะทำการนะครับคั่วนะครับโดยการใช้ไฟกลางนะครับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวงาขี้ม่อนเข้าไปนะครับ เอานี่เลยนะครับผมใส่กันไปเต็มเหนียวเลยนะครับวันนี้งาขี้ม่อนของเรานี่สีดำแน่นอนเลยนะครับ ดำเพราะอย่างนะครับดำเพราะว่าการคั่วนะครับสังเกตสีนะครับตอนนี้สีจะออกแบบน้ำตาลอ่อนๆนะครับนะนะครับเดี๋ยวเราต้องคั่วขึ้นมาแบบออก เด็บออกสีน้ำตาลแก่ๆสักหน่อยแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วจะดังป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บนะครับถือว่างาเนี่ยสมบูรณ์แล้วนะครับ ต้องหาอุปกรณ์การช่วยก่อนนะครับนะครับ กระทะนี่มันจะเป็นจะต้องเป็นกระทะอย่างไอ้โจ๊กกันเลยนะครับกระทะธรรมดาธรรมดานี่กันเลยนะครับกระทะกระทะที่เราทอด ปลาพัดพักได้หมดเลยนะครับนี่นะฮะ ค่อยๆคั่วนะครับเพื่อนๆอ่าเราต้องพยายาม อ่าบางทีน้องอยู่นิ่งนะครับถ้าน้องอยู่นิ่งแล้วมันจะสุกมันจะสุกบ่ทั่วถึงนะครับ และไอ้โจ๊กก็จะใส่เกลือป่นเข้าไปในขั้นตอนการคั่วงานี่เล็กน้อยนะครับเพื่อนๆมันจะได้แบบเกล็มๆตั้งแต่ในตัวนะครับผมตัวยันไข่อีกคนว่านะครับ นี่นะครับนี่คือเทคนิคการ skill นะครับผมจากคุณยงแฮปปี้อีทแห่งบ้านกระแสอนนะครับ แล้วก็อาหารแบบนี้นะครับเพราะว่าอาหารว่างนะครับผมละอ่อนทางภาคเหนือนี่จะชอบมากเลยนะครับผมพ่อแม่เนี่ยเวลาหุงข้าวนึ่งข้าวใหม่ๆนะครับผมเราก็จะเอาข้าวตัวนี้เนี่ยนะครับผมมาทำการคลุกเคล้าคลุกเคล้านะครับพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะใส่ถุงน้อยๆไว้ ติกนะครับร่วมกับข้าวนึ่งใน การกินข้าวของเราในแต่ละมื้อนะครับ ละอ่อนลุกมานี่ก็กินเลยนะครับผมเค็มๆมันๆแตกในปากต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเป็นเรื่องปกติอร่อยอร่อยนะครับผมเมนูนี้เหมาะสำหรับกินหน้าหนาวนะครับเนื่องจากว่าการกินในหน้าหนาวเนี่ยนะครับมันเวลาเรากำข้าวที่มันอุ่นๆเนี่ยมันม่วนมันอุ่นนะครับผมแล้วเวลาเราได้กลิ่นงาเนี่ยมันก็จะหอมๆนะละอ่อนชอบขนาดเลยนะครับ แล้วก็คนใหญ่ก็ชอบเลยนะครับ เริ่มสีเปลี่ยนแล้วนะอันนี้เริ่มสีเปลี่ยนแล้ว กระทะหนาก็จะเมินหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าใช้กระทะหนาเนี่ยมันก็จะสุกทั่วถึง อันอย่างสุกทั่วถึงนะครับงางาครับ เกลี่ยก่อนนะครับ นี่เริ่มเริ่มเปลี่ยนสีแล้วกลิ่นงานี่เริ่มออกแล้ว งานี้นะครับเหมาะสำหรับทำข้าวหนุกงาใส่คุกกี้นะครับใส่ในขนมปังนะครับ รสสัมผัสก็จะ กรุบกรุบนะครับพอมันกรุบแต่ปุ๊บก็จะแตกๆหอมๆครับสีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอเสียงเท่านั้นนะครับ เสียงที่เปลี่ยน โชว์โอ้โหกลิ่นมาละกลิ่นมาละฮะเริ่มแตกแล้วครับเพื่อนๆนี่คอกแคกคอกแคกนะครับ วงการกาแฟเพราะว่าแคกแรกแคกแรก อืมกลิ่นนี่คือสุดยอดมากครับเริ่มมีควันนะฮะ สวัสดีอรุณสวัสดิ์ครับ เอาละนะครับ นี่แน่นี่แน่ แล้วนะครับ กลิ่นมาแล้วนะครับผมเทใส่โคกครับเพื่อนๆเทงาใส่โคกครับ อุ่นๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับ อ้าวแล้วทำการ ตำนะครับเพื่อนๆอืมพอตำปุ๊บนี่กลิ่นนี่มาเลยนะครับ นี่นะครับนี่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  ทั้งตำนี่นะครับ ทั้งตำทั้งบดขยี้นะครับ โอ้ ที่คึงคึงอยู่นี่ก็คืองานะอ่าแล้วก็จะมีน้ำมันของงาออกมาตัวนะครับเพื่อนๆนี่แล้วโอ้ยกลิ่นนี่คือหอมมากนะครับเพื่อนๆเบาๆนะครับเพราะว่าถ้ากระแทกแรงไปหรือว่าตำแรงไปเนี่ยน้องจะกระเด็นนะครับ ยิ่งน้องกลมๆอยู่ตัวนี้ ยิ่งกระเด็นไกลนะครับ อืม ตากล้องเป็นไงบ้างครับ
หอมค่ะ
ตากล้องบอกว่าหอมมาก
หิว <chuckles>
โอ้ยที่โอ้ยพลาด
โอ
อื้มอืม
ขอให้มันมีต๊อกแต๊กบ้างก็ได้พี่โจ๊ก
นี่นะครับนี่นะครับต้องขอมีต๊อบแท็บตัวนะครับอ้าว นะครับ ต่อไปนะฮะที่ขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับมันหก มาเร็วนะฮะนี่คืองาที่ตำผ่านการตำเรียบร้อยแล้วนะครับดูเผินๆจะเหมือนเนื้อปลาป่นนะครับมานะฮะ เราก็จะทำการเอากระมังขึ้นมานะฮะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวของเรานี่นะฮะ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะ ทำการ เอางาที่ได้นะครับผมโรยไปในข้าวนะครับเพื่อนๆโอ้โห ใส่ถุงมือเลยนะฮะ เอาโอ้โหงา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 ครับงางา หน้างาสกิอ่าอันนี้ด้านหน้านะครับเอาด้านหลังด้านหลัง นี่นะครับเดี๋ยวจะหาว่า มันจะมาทั่วถึงนะครับ อันนี้คือใส่แบบจุกๆ เพื่อนๆชอบเยอะๆอย่างไอ้โจ๊กก็ใส่ได้เลยนะครับแต่ถ้ามาชอบเยอะ ชอบแค่มีกลิ่นหอมนะครับก็ใส่น้อยเดียว มันมานำใจนะครับ ใส่งาเข้าไปอีกเลยนะครับผมแล้วก็ใส่เกลือป่นนะครับเข้าไปนะครับ อ่าอย่าไปใส่เยอะเตือนะครับ อ้าวแล้วเอามือเขานี่ขยุ่มครับเพื่อน นี่ มือคลุกเคล้ากันเข้าไปนะครับ นี่ครับวิธีการนุกหรือการผสมผสานนี่ครับนี่ก็เลยได้ชื่อว่าข้าวหนุกงานะครับเพื่อนๆ อันนี้คือแบบ จุกๆนะครับ ที่อื่นเป็นใส่น้อยเดียวนะครับที่โจ๊กใส่แบบจุกๆใส่เกลือเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะฮะนี่นะฮะแล้วไอ้โจ๊กก็จะเสริมความหอมมัน ด้วยการใส่เนยเข้าไปหน่อยนึงนะครับนิดเดียวนะครับปกติเปิ้ลแบบใส่กันนะครับ แต่ไอ้โจ๊กใส่เพื่อความหอมนะครับนี่ เพื่อความหอมเนยแล้วก็จะได้ฉ่ำๆนะครับไม่ได้แห้งเกินไป แต่สูตร original ที่เปิ้ลมาใส่นะครับเพื่อนเปิ้ลจะใส่แค่ตัวของงาเกลือแล้วก็ข้าวอันนะครับ นี่นะครับคลุกไปคลุกมานะครับ คลุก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  โอ้อันนี้คือตอนนี้เข้าไปยอมกินงาแล้วนะครับ <laughs> เนื่องจากว่างาเยอะมากนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าสูตรนี้ไปหาซื้อไปได้นะครับไปซื้อนี่เปิ้ลใส่ให้เขาน้อยเดียวนะครับแต่ว่าไอ้โจ๊กนี่คือแบบ ใส่แบบจุกๆนะครับเข้ากันเลยแบบให้กินงานะ เอาละใส่ละเสิร์ฟแล้วนะครับเสิร์ฟแล้ว ดูดีมีสกุลลุนชาติขึ้นมาเลยนะครับอ่ะเอาเอสไอก่อนดีกว่าแน่นะฮะ โอ้โห นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับข้าวหนุกงานะเพื่อนๆโอ้โหบอกเลยว่าสูตรนี้ หอมงาหอมเนยนะฮะแล้วหอมกินข้าวนึ่งที่นึ่งใหม่ๆนะฮะอืม อืม อร่อยมาก เหมาะนะครับเพื่อนๆลองมาทำกันดูนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากอืม
นี่กาแฟ
นะสวัสดีนะครับเพื่อน สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาอยู่ช่อง เอ เจ แอน กับโจ๊กนะครับขณะนี้ เราทำข้าวหนุกงากันนะครับเพื่อนๆ
กินกับกาแฟนะคะข้าวหนุกงาวันนี้
ขอถ่ายรูปส่งที่ปาทูก่อนนะครับ ว้าวทุกคนที่เห็นเป็นเม็ดเม็ดนี้ไม่ใช่เมล็ดผักกาดนะนี่คืองาขี้ม่อน <coughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับ เฮ้ยทุกคนที่เห็นเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยไม่ใช่เมล็ดผักกาดนะนี่คืองาขี้ม่อนจ้าแล้วเราก็ข้าวหนุกงาแบบนี้โอ้โห ข้าวหนุกงานี่มีส่วนผสมของงาขี้ม่อนเกลือและก็ข้าวเหนียวจ้า โอ้โหโอ้โห น่ากินไหมจ้า สวัสดีครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็คือข้าวหนุกงานะครับผมเป็นของกินของว่างของคนเมืองคนเหนือนะครับผมส่วนผสมก็จะมีงาขี้ม่อนคั่วและตำเข้ากันนะครับแล้วก็ใส่เกลือป่นไปเห็นหน่อยนะครับคลุกเคล้ากับข้าวนึ่งหรือว่าข้าวเหนียวนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเมนูนี้ใครเป็นคนเมืองคือสิบเต็มสิบเลยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ โอ้สวัสดีครับเพื่อนๆครับอากาศแบบนี้นะครับก็หาอย่างกินอุ่นๆฮ้อนๆนะครับแล้วก็นี่ก็คือเมนูของว่างของคนเมืองนะครับเป็นฮ้องว่าข้าวหนุกงานะครับมีส่วนผสมของตัวงาขี้ม่อนข้าวนึ่งแล้วก็เกลือนะครับผมนี่วัยรุ่นนะครับยุคเก้าสิบวัยรุ่นคนเมืองเห็นแล้วน้ำลายปุน้ำลายไหลแม่นก็ครับฮ่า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  และนี่ก็คือนะครับ คือเปื่อนเปื่อนดูชัดๆเลยนะครับนี่ก็คือ ข้าวหนุกงานะครับสูตรแบบจุกๆของอ้ายโจ๊กนะครับซึ่งประกอบไปด้วยนะครับผมข้าวนึ่งหรือว่าข้าวเหนียวนะครับหุงนึ่งหุงเหนียวใหม่ๆเลยนะครับผมแล้วก็งาขี้ม่อนคั่วแน่นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับใส่เกลือป่นไปเห็นหน่อยนะครับแล้วสูตรอ้ายโจ๊กนี้ใส่เนยเข้าไปเห็นหน่อยนะครับเนยสดๆนะครับใส่เข้าไปนะครับได้ตึงหอมกลิ่นงาได้ตึงหอมงาขี้ม่อนได้ตึงหอมข้าวนึ่งแล้วก็ได้ตึงหอมเนยนะครับบอกเลยว่าอ่ะบอกเลยว่าเป็นอย่างไรเดียน
อ๋อ หอม
นะ
ชิมหน่อยชิมหน่อย เอาจิ้มกับงานี่เห็นหน่อย อืม หอมงาจุกๆงาเยอะมาก กินคบเข้าไปเจองาต๊อบจ๊อบจ๊อบจ๊อบอร่อย อร่อยอิ่มท้อง
นี่นะครับ อืม โอเคครับโยกพี่อันขอตัวก่อนนะครับผมแล้วให้เจอกันใหม่ในรันเดย์หน้าครับรันเดย์นี้บ๊ายบายก่อนนะครับ
กินกับกาแฟลำหอน
สวัสดีจ้า ฮะน้องหลอนก่อนนอนเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีที่เข้ามาทักทายจ้า
สวัสดีค่ะ